เพราะเรื่องเล่าสร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Writing Masterclass ห้องเรียนพิเศษวิชาการเขียนกับผม กิตติศักดิ์คงคา ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเราจะอ่านวรรณกรรมไปทำไม เราจะฟังเรื่องเล่าไปทำไม ในเมื่อหลายๆคนก็คงจะทราบดีว่า fiction หรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าวรรณกรรม แท้จริงเราเป็นเรื่องแต่ง ผมเคยมีคำถามนี้ติดใจสงสัยอยู่ในใจเป็นเวลานานนะครับ หลังจากที่ผมอ่านหนังสือวรรณกรรมเยอะมากในช่วงเด็กประมาณอายุสัก 12-18 ปีนะครับ หลังจากช่วงเวลานั้นเนี่ยผมแทบไม่ได้อ่านหนังสือที่เป็นเรื่องแต่งเลย ช่วงเวลานั้นหายไปประมาณ 10 ปีครับ เพราะผมไม่สามารถตอบตัวเองได้ว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องอ่านเรื่องแต่ง ทำไมเราถึงอ่านสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องจริง จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้กลับมาอ่านเรื่องแต่งครับทำให้ผมได้รู้สึกเติมเต็มอะไรบางอย่างในชีวิต ผมจึงอยากจะยกสิ่งนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสได้เรียนวิชาการเขียนกับนักเขียนระดับโลกคนหนึ่ง แซลมอน รัสดีนะครับ เป็นผู้เขียน Midnight Children ในรอยกรีดนะครับ แล้วก็หนังสืออีกหลายเล่มที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง แซลมอน รัสดีพูดให้เราฟังอย่างนี้ครับ มนุษย์ทุกคนเกิดมาเป็นเด็กทารก สิ่งแรกที่เราค้นหาและตามหาคือ safe ครับ เราจำเป็นจะต้องมีที่อยู่อาศัย เราต้องการอาหาร เราต้องการความปลอดภัยในชีวิต สิ่งที่2หลังจากที่เรามี safe แล้ว เราต้องการ love ครับ เราต้องการที่พึ่งพิงทางใจ เราต้องการอ้อมกอด เราต้องการครอบครัว แต่หลังจากที่เรามี safe หลังจากที่เรามี love แล้ว สิ่งต่อไปที่เด็กทุกคนจะร้องขอ เด็กจะบอกว่า tell me a story เล่าเรื่องเล่าให้ฉันฟังหน่อย จำได้ไหมครับว่าตั้งแต่เด็กเราติดนิทานมากแค่ไหน เราติดเรื่องเล่าจากพ่อและแม่เรามากแค่ไหน จากเด็กจนโตจนถึงวันสุดท้ายในชีวิต ชีวิตมนุษย์ทุกคนไหลเวียนอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเล่าครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีที่แล้ว มีชายคนหนึ่งเกิดมาในตระกูลที่เพียบพร้อม เขาเติบโตมาในทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ เขาได้พบกับสิ่งที่ดีที่สุด อาหารการกินที่สมบูรณ์ที่สุด ผู้คนที่สมบูรณ์ที่สุด จนกระทั่งวันหนึ่งเขามีโอกาสได้ออกไปจากบ้านของตัวเอง เขาได้พบว่าโลกความเป็นจริงแล้วไม่ได้งดงามอย่างที่เขาคิด มีผู้คนกำลังเกิด มีผู้คนกำลังแก่ มีผู้คนกำลังเจ็บ และมีผู้คนกำลังตาย ชายคนนั้นจึงได้ตัดสินใจออกจากบ้านของเขา เพื่อเดินทางตามหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองพ้นไปจากโลกแห่งความทุกข์นี้ได้ คุ้นเคยกับเรื่องเล่านี้ไหมครับ เรื่องเล่านี้อยู่กับโลกใบนี้มาเป็นเวลาหลายพันปี และเป็นเรื่องเล่าที่มีการศึกษาในหลากหลายรูปแบบมากๆ ทั้งในขนบของการเป็นวรรณกรรม ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ ทั้งในแง่สังคม ทั้งในแง่ความเป็นจริงหรือความเท็จที่เกิดขึ้น อย่างแรกนะครับ ผมคงจะไม่ตัดสินว่าเรื่องเล่าทุกเรื่องบนโลกใบนี้ ประกอบขึ้นด้วยเรื่องจริงกี่เปอร์เซ็นต์ และประกอบขึ้นด้วยเรื่องแต่งกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ทุกคนควรจะรู้นะครับว่าวันนี้ไม่ว่าทุกคนอยากจะเขียนเรื่องจริง เป็นลักษณะของสารคดี เมมัวความเรียงบันทึกประสบการณ์ หรือว่าอยากจะเขียนเรื่องแต่งเป็น fiction เป็นวรรณกรรม เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีเค้าโครงอยู่จริงเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวก็ได้ วันนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องคุยกันก่อนที่จะเริ่มเรียนเขียนไปด้วยกันใน Masterclass นี้ คือ ทำไมคุณต้องเขียนเรื่องนี้ออกมาครับ เรื่องเล่าทุกเรื่องบนโลกมี Hidden Agenda มีวาระซ่อนเร้น มีเหตุผลในการเขียนเสมอ ทำไมชายคนหนึ่งที่ออกจากพระราชวังแห่งความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ เพื่อเดินทางออกไปตามหาวิธีพ้นทุกข์จึงกลายเป็นเรื่องเล่าที่อยู่คู่กับโลกใบนี้มาหลายพันปี ทำไมเรื่องราวของเทพเจ้าที่ขับเรือสุริยันเพื่อพาดวงอาทิตย์ข้ามผ่านดินแดนท้องฟ้าแห่งไอยคุปต์ทุก 12 ชั่วโมงในตอนกลางวัน และผ่านดินแดนแห่งความตายทุก 12 ชั่วโมงในเวลากลางคืน ถึงยังถูกเล่าอยู่จนถึงปัจจุบัน ทำไมเรื่องราวของเทพเจ้าต่างๆ มากมาย ทั้งเทพเจ้าซูส เฮรา เฮดิส ที่หลายๆ คนก็คงรู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่เรื่องจริงหรือเปล่า กลับยังถูกเล่าและถูกใช้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกวันนี้ เพราะว่าเรื่องเล่าทุกอย่างมีเหตุผลครับ วันนี้คุณอาจจะลุกขึ้นมาเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่อยู่ในชีวิตคุณ คุณอาจจะอยากสื่อสารบางอย่างที่อยู่ลึกข้างในตัวตนของคุณออกไป คุณอาจจะอยากเขียนสิ่งนี้เพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน เปลี่ยนเป็นอาชีพ คุณอาจจะบอกเล่าเรื่องราวบางอย่างที่ไม่มีใครในโลกใบนี้สามารถเล่าได้เหมือนคุณ แต่อย่างแรกครับ คุณจะต้องมีเหตุผลที่จะเขียนมันออกมา หลายปีที่แล้วครับ ในขณะที่ผมเริ่มต้นเป็นนักเขียน ผมตัดสินใจเดินทางไปเรียนเขียนกับรุ่นพี่คนหนึ่งในวงการที่เป็นนักเขียนมืออาชีพครับ ในคลาสนั้นที่เป็นคลาสแรกของวิชานี้นะครับ ผมได้เจอเพื่อนหลายคนมากที่อยู่ในห้องเรียนนั้น ทุกคนเดินทางมาเรียนเขียนด้วยเหตุผลเดียวกัน นั่นก็คืออยากเป็นนักเขียน ทุกคนมีเรื่องอยากจะเขียน ทุกคนมีเรื่องอยากจะเล่า ผ่านไปหลายปีนะครับ ผมเขียนหนังสือมาแล้วหลายสิบเล่ม หากจะนับอาชญาริเยนก็จะนับเป็นผลงานชิ้นที่ 50 ในชีวิตของผมแล้วนะครับ แต่เพื่อนของผมบางคนยังไม่ได้มีหนังสือเล่มแรกในชีวิต เพื่อนของผมคนนั้นที่เรียนการเขียนมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ยังไม่เคยเขียนสักที ได้เดินทางกลับไปหาอาจารย์คนนั้นครับ และผมได้อยู่ในที่นั้นด้วย เพื่อนของผมถามกับครูที่สอนการเขียนนะครับว่าทำไมผมจึงเขียนไม่ได้สักทีทำไมผมจึงเขียนหนังสือแบบคนอื่นไม่ได้ทำไมงานแต่ละชิ้นของผมมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมคาดหวัง ครูตอบประโยคนึงกลับมาและเป็นประโยคที่ผมจำได้ถึงทุกวันนี้ครับ ครูตอบกลับมาว่า เพราะเธอไม่มีเหตุผลที่จริงจังมากพอจะเขียน เธอไม่มีเหตุผลจะเขียนจริงๆ เธอจึงไม่เขียนมันออกมา เพราะเธอเชื่อไม่มากพอว่าการเขียนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้ เธอเชื่อไม่มากพอว่าการเขียนของเธอทรงอิทธิพลต่อโลกใบนี้ เธอเชื่อไม่มากพอว่าการเขียนจะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงตลอดไป เธอจึงไม่ได้เขียน และนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมอยากจะชวนคุณมาในคลาสเรียนแรกของเรา Master Class นี้ครับ อยากให้คุณนั่งลงช้าๆบนเก้าอี้และโต๊ะสักตัวหนึ่ง หยิบกระดาษเปล่ามาสักหนึ่งแผ่นครับ และหยิบปากกาของคุณขึ้นมา เริ่มต้นเขียนเรื่องราวบางอย่างลงไป เรื่องราวที่คุณอยากจะเล่า เรื่องราวที่คุณคิดว่าหากชีวิตนี้มีโอกาสครั้งเดียวที่จะเขียนหนังสือ คุณจะเขียนเรื่องอะไร มีเรื่องไหนบ้างบนโลกที่ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่จะเล่า เป็นคนอื่นที่เล่าไม่ได้ มีเรื่องราวอะไรในโลกใบนี้บ้างที่คุณเก็บสะสมมาตลอด และคุณไม่เคยปลดปล่อยมันออกมา เขียนมันออกมาครับว่าคุณอยากจะเล่าเรื่องอะไร คุณอยากจะเขียนเรื่องอะไร แล้วเรื่องราวนั้นจะสำคัญต่อโลกใบนี้ยังไงได้บ้าง เชื่อผมนะครับ หากคุณตอบคำถามตัวเองได้อย่างชัดเจนว่าคุณเขียนไปทำไม การเขียนจะเป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก ไม่ว่าผลงานชิ้นนั้นจะออกมาดีหรือเปล่า แต่เชื่อผมเถอะครับว่าคุณจะเขียนมันออกมาจนสำเร็จ ดังนั้นก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษวิชาการเขียนตลอดทั้ง10 episode ที่เราจะพูดคุยกันในครั้งนี้ ผมอยากให้คุณตอบคำถามตัวเองให้ชัดเจนที่สุดก่อนครับว่าคุณ เขียนไปทำไม และเรื่องราวนี้ทำไมต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เขียน หากคุณตอบคำถามนี้ชัดเจนได้ พบกันใหม่ใน episode หน้ากับห้องเรียนพิเศษวิชาการเขียน The Writing Masterclass กับผม Kittisak Kongka เพราะเรื่องเล่าสร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์